Three, two, one.
นักเรียนทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะ แม่ครูรู้ตา Good morning, teacher.
Good morning, student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm okay, thank you. Sit down ค่ะอ่ะนั่งลงค่ะ ลาบานพิทักษ์ ธนากรทองมีลา ธนพร ปพิชยา จิรวัตร สิรินทรา วิยดา คุณพัฒน์กมลรัตน์ ธนากรขาวเงิน สรศักดิ์ปฏิเตนัชชา พุทธิสาร ธนาดลณธิดาชุ่มมงคล จิตติพัฒนากวน ธัญรัตน์เลิศทันศิลป์พีระดลพรหมทอง เกษรมณี ทีวราณัฐธิดา นรินยา นิชาพัฒน์กิตยมาศอนาวิน อนาวิน สุภาสุดา โอเค
20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 6 4 5 20 4 6 20 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 1 ปีมี 12 เดือน 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม ขอตอบหน่อยครับ พี่ครับตามหน่อยครับ บีบแตรให้เป็นดังๆ สักมันมันจะได้ไหมครับ ถ้าได้จะขอบคุณครับจากใจ FC
เซต 0 บวก 2 บวก 1 บวก 5 ลบ 3 ลบ 5 บวก 4 ลบ 2 ลบ 1 บวก 3 ลบ 4 บวก 5 บวก 1 บวก 1 ตอบเท่าไหร่คะ ตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย